จะเป็นยังไงเมื่อผมมีงบหนึ่งร้อยบาทและอยากได้ ไอ ดี ไก่ตันแบบคนอื่นเขาบ้างมาดูกันดีกว่าว่าผมเนี่ยจะได้ ไอ ดี ไปหรือเปล่าและที่สำคัญผมจะได้ผลปีศาจอะไรเออจะเกลือหรือจะเจ๊งจะเจ๊งหรือจะเกลือเฮ้ยมันอันเดียวกันอะไรวะเออไปดูคลิปกันดีกว่าก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับวันนี้นะครับผมผมจะมาสุ่มไก่ตันในเว็บ Index Game Center ครับผมทุกคนครับบอกเลยว่าหลังจากที่ผมลงคลิป อี พี หนึ่ง Roblox ที่แบบคนไม่เคยเล่นมาก่อนอ่ะเออแต่ก็คือมาลองเล่นดูอ่ะได้ได้ได้ความรู้แล้วก็ได้คำแนะนำจากน้องๆ เอฟ ซี ที่แบบมาคอมเมนต์ใต้ล่างเยอะมากวันนี้เว้ยทุกคนผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งน้องเขาบอกว่าทำไมพี่ไม่ลองหาสุ่ม ไอ ดี ไก่ตันในเว็บดูเออจะมานั่งฟาร์มเองทำไมก็จริงเว้ยทุกคนผมเนี่ยมีงบอยู่หนึ่งร้อยบาทแค่หนึ่งร้อยบาทผมจะมาลองสุ่มในเว็บ Index Game Center ว่าจะได้ไหมไปดูกันนี่เว้ยทุกคนสุ่ม ไอ ดี ไก่ตัน ไอ ดี ออกทุกวันเพียงเก้าเครดิตเดี๋ยวเราไปดูว่าจะเป็นยังไงอ๋อและที่สำคัญเขามี ไอ ดี ไก่ตันขายแบบผมมีงบหนึ่งร้อยบาทใช่ป่ะผมซื้อในราคาเก้าสิบเก้าก็ได้แล้วแต่ว่าผมอยากลองวัดดวงไงคือแบบชอบความท้าทายอะน้องๆอืมก็ไปที่เกมสุ่มกันเลยดีกว่านะทุกคนนะอืมผมเติมเครดิตมาแล้วหนึ่งร้อยบาทไปเราไปสุ่มกันเลยเราเลือกเลยเดี๋ยวผมคือจริงๆมันเลือกอันไหนก็ได้เว้ยแต่ผมแบบขวาร้ายซ้ายดีผมเอาซ้ายดีกว่ามาเริ่มต้นเก้าเครดิตทุกคนไป ไปดูกันดีกว่าว่าครั้งนี้ผมจะได้หรือเปล่าคือผมอะโคตรเกลือเฮ้ย ไอ้เหี้ย มาถึงก็ได้เลยเหรอเอาดี เอาดี เฮ้ย ทุกคนแป๊บนึงนะ ผมขอลองกดสุ่มใหม่อีกรอบนึงโอ้โหไม่ได้แล้ว เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้ยโอ้โหมีคนได้ไปแล้วด้วยนะครับน้องภูผานะ โอ้โห เฮ้ยแต่ครั้งเดียวได้คุ้มแล้วทุกคนไปเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าว่า ไอ ดี ที่เราได้เนี่ยมันเข้าได้จริงหรือเปล่ามาแล้วครับทุกคนเอาว่ะไปโจรสลัดไปเลย เฮ้ย เชดเวล สองพันสี่ร้อย ทุกคน ดูดิ อันนี้คืออะไรดาบคู่เหรอ ดาบคู่เหรอเฮ้ยดาบคู่โอเด้งเหรอใช่ปะ ใช่ปะทุกคน ดาบคู่โอเด้งปะเชี่ยของ ของเฟี้ยวอะทุกคน เฮ้ยมีผลปีศาจด้วย ได้ผลอะไรอะ ผลอะไรอะทุกคนคอมเมนต์หน่อยครับทุกคนครับผลอะไรมันคือผลอะไรทุกคน ทุกคนมีคอมเมนต์หน่อยเฮ้ย โห มันมันสุ่มผลนะครับทุกคน เชี่ย ดีอยู่นะทุกคนเมื่อ สองพันสี่ร้อย แล้วก็สุ่มผลด้วยอ่ะ อันนี้คือผลอะไรอ่ะทุกคนผมลองกดเลยได้ปะ ทุกคนผมลองกดเลยได้ปะ ผมกดใช้ ใช้ยังไงอะ มันใช้ยังไงอะทุกคน ทุกคนครับมันใช้ผลยังไง ทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยมันใช้ผลไงวะ กดอะไรอะกดอะไรใช้ผล อ๋อฮาคิเหรอ ฮาคิเหรอ ใช่เหรอโอ้ มันคือผลฮาคิสังเกตเหรอใช่ปะ ไปกดคิวผิด เชี่ยทุกคนผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว คืออะไรอ่ะมันคือผลฮาคิเหรอครับ ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์หน่อยได้ปะมีผ้าคลุมด้วย ชีด ผ้าคลุมแม่งตึงว่ะ ผ้าคลุมตึง อุ้ย เดี๋ยวนะ เชี่ยเอาเรื่องว่ะทุกคน มีน้องๆบอกว่ากดค้างได้โอ้ กดค้างมันจะเป็นอย่างนี้โอ้ยเชี่ยแม่งโคตรเท่อะ เท่เกินเท่เกินไปไหมอะเฮ้ยโอ้โหทุกคน ผมว่า ต้องไปจับจองแล้วทุกคนทุกคนครับบอกเลยว่าไอดียังตึงอะทุกคนครับแต่ถ้าใครอยากดูซีรีส์ฟาร์มนะครับผมว่าตั้งแต่เวลหนึ่งจนถึงเวลสองพันสี่ร้อยห้าสิบอะถ้าแบบผมแบบฟาร์มเองอะเออจะเป็นยังไงก็รอติดตามแล้วกันแล้วก็คอมเมนต์ไว้กันว่าไอดีนี้มันตึงหรือเปล่าแล้วไอ้ผลผลไม้ผลนั้นมันคืออะไรทุกคนช่วยบอกแล้วคอมเมนต์ผมหน่อยนะทุกคนนะคือผมงงไปหมดแล้วมันคือมันคือผลอะไรนะครับผมทุกคนครับก็ คอมเมนต์หน่อยคือผมไม่เคยเล่นอะทุกคนแล้วผมเข้าไอดีมาแล้วเจอแบบนี้ก็คือแบบ งงงงจริงแบบอะไรวะเนี่ยแล้วเรากินผลอุ้ยมีผลลาวาแมกมาด้วยทุกคนคือแบบเฟี้ยวนะ เฟี้ยวนะทุกคนแบบสุ่มผลก็เฟี้ยวนะโอเคถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าหากใครอยากหาร้านเติมเกมนะครับผมก็นี่เลยนะทุกคนนะ Index Game Center บริการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีแบบว่า rate อง rate R แบบเติม point R แบบเออสามารถเขาเขาก็คือสามารถรับเติมได้ปกติเลยนะทุกคนนะก็ลองมาดูได้แล้วกันนะครับผมทุกคนครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะทุกคนโอเคเดี๋ยวขอไปฟาร์มต่อกันไม่ไหวละคือแบบมันเฟี้ยวเกินอ่ะทุกคนดูดิเวลสองพันสี่เออสุดจริง ฟัว โอ้ ป้า